นี่คือวง Bad Baboon นะครับ ชื่อก้าวครับ ผมเล่นกีตาร์นะครับ
กลองครับร้องนำครับ
ผมโดมตีกลองฮะ
ผมกับกรนี่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ป.4 ครับเรียนโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่ป.4 ยันมหาลัยเลยครับ ก็คือมหาลัยมาเข้าที่เดียวกันอีก แล้วก็ตอนแรกๆเราก็ แค่เล่น เล่นบาสเล่นกีฬาด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีช่วงม.2 ทีเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงนั้นเขากำลังฮิต
ใช่ครับ
ตั้งวงดนตรีอะไรเงี้ย3 ปีแล้วมั้งตั้งแต่ซิงเกิลแรกอะครับ
ใช่ครับ ผ่านมา3 ปีนี้ซิงเกิลที่3
ก็ประมาณปีละเพลง
ปีละซิงเกิล
ครับ
รู้จักกับกองมาก่อนครับ กองก็ พามาร่วม badbaboon ด้วย
พี่โดมสอนไอ้กลองตีกลองมาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ครับก็ไปรู้จักกันที่โรงเรียนดนตรีเหมือนผมตอนนั้นผมเรียนจบคอร์สแล้วอะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วก็เป็นครูฝึกสอน แล้วก็ครูของผมก็ลองให้ฝึกแล้วก็เจอกอง ตั้งแต่ประถมเลยครับใช่
ผมรู้สึกว่าการเป็นมือกีตาร์เนี่ยมันก็ ผมรู้สึกสบายใจมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าอย่างเพื่อนผมแบบแรป มันก็ทำให้เราสามารถ ทำดนตรีที่มันถูกจริตเราแบบสุดๆได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเพื่อนเองก็ เขาก็เอาด้วยแล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็ทำซิงเกิลแรกกันมาตั้งแต่ตอนนั้น เพลงใหม่ทำมันเสร็จตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะ
นานแล้วครับ
ใช่ๆแต่ว่าเราตอนนั้นก็ดูๆกันอยู่ว่าเอ้ยเราปล่อย2เพลงแรกไปแล้วไม่เคยมี MV เลยแล้วก็เรารู้สึกว่าเพลงนี้ดีเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนเราเริ่มชัดเจนแล้วก็เนื้อหาในเพลงก็เริ่มแบบก็เริ่มเข้มข้นนะเรารู้สึกว่าอย่างนั้นนะแล้ว
ใช่ มีความโตขึ้นนิดนึง
มันก็เหมือนเราเริ่มลงตัวในอะไรหลายๆอย่างก็เลยแบบงั้นเพลงนี้เราก็ทำ MV เลยละกันให้คนจะได้เห็นภาพเพราะเราก็อยากนำเสนอเพลงให้มันไปอยู่ในวงที่มันกว้างขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเห็นภาพ MV มันก็คงจะมีอะไรที่ มันชัดเจนมากขึ้นก็เลยเลือกที่จะ ทำ MV แต่ว่าก็ติดช่วงโควิดมันก็ยังทำไม่ได้อะไรเท่าไหร่เงี้ยแต่ว่าพอมันกลับมาแบบสามารถออกกองได้แล้วก็ทำแล้วก็เลยปล่อย
อ่าอ่า
อ๋อเสร็จตั้งแต่ก่อนโควิดอีก
ณตอนนี้เลย คือตัวเพลงอะเสร็จตั้งนานแล้วครับ
ใช่
จริง feedback ผมว่าดีมากนะด้วยคนที่ชอบแนวเพลงแบบนี้ครับผมก็ชอบอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย เขาเข้าใจแหละเพลงแบบนี้มันหายไปสักพักหนึ่งมันไม่ได้อยู่ในกระแสหลักด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าก็อยากให้ลองฟังนะเรา คือเราไม่ได้แบบปิดกั้นว่าเฮ้ยคุณไม่ร็อกคุณฟังไม่ได้ไม่ใช่ผมรู้สึกว่าเพลงมันเป็นทางเลือกทั้งหมดอะเดี๋ยวนี้เพลงจะฟังอะไรก็ง่ายไม่ต้องซื้อเทปซื้อแผ่นเหมือนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นแค่ลองกดเข้าไปฟังครับชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังต่อก็แค่นั้นเองหลักๆก็คือ เราจะยินดีมากๆถ้าจะได้แบบแฟนเพลงกลุ่มใหม่ๆที่เขา ไม่เคยฟังแนวนี้มาก่อนมันก็มาเริ่มต้นจากเพลงผมเราเพราะว่าจริงๆไม่ได้ฟังยากอะไรครับ
ล้านวิวไป
ล้านวิวฮะผมคิดว่า
ตอนนี้กี่วิวแล้ว6ฮะ
6ครับ 60,000
โอ
ก็
เค
ดีใจครับ
พัฒนาการก็จริงๆพัฒนาการมัน
อยู่แถวไหน
อยู่ตรงเส้นที่วิ่งออกไปทางเพชรบุรีก็ได้ <laughs> เล่นอย่างเงี้ยต้องไป พัฒนาการทางดนตรีมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าช่วงที่เราหายไปเราก็ค่อนข้าง เก็บประสบการณ์เก็บเรื่องราวอะไรเงี้ยฝึกปลืนวิชาขึ้นมาเพื่อให้แบบเพราะแนวนี้มันค่อนข้างจริงๆมันเป็นการพิสูจน์เหมือนกันครับมันเป็นแนวที่เด็กถ้าเด็กยุคแบบสัก13 14อาจจะไม่เคยฟังวงที่มันแบบ แนวนี้มาเลยด้วยซ้ำอะไรถ้าไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กที่ชื่นชอบแต่แรกอะไรเงี้ยครับเด็กแบบดีก็เด็กมีเด็กมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับโหพี่ เฟี้ยวอ่ะอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากเพลงอับดุลด้วยครับ ซิงเกิลล่าสุดของ Bad Baboon ครับก็มีให้ฟังทุกช่องทางในระบบมีหมดเลยครับแล้วก็มี YouTube เข้าไป search ว่า Bad Baboon ก็จะมี MV ให้ดูด้วย
คือหลายๆคนแบบชอบมาถามผมว่ารถในฝันของผมคืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมก็เข้าใจแหละมันก็ คนก็ต้องคิดว่าเด็กผู้ชายมันก็ต้องมีรถในฝันแบบ รถสปอร์ตรถแบบ ซูเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมตั้งแต่เด็กเลยผมรู้สึกว่า รถในฝันผมคือรถตู้ครับ คือรถอะไรก็ได้แหละจริงๆนะขอให้แบบเรานอนได้สบายแล้วก็มีคนขับอะไรอย่างเงี้ย และนี่ผมก็กำลังจะพาไปดู รถของผมนะครับ น้องเช็ดให้ถึงขอบ
ขอบทะเบียนใช่ไหมพี่
<laughs> ขอบ อะไรวะเฮ้ยนี่พี่โดมนะครับ ก็ รับจ็อบนอกจากจะเป็นมือกลองด้วยก็เช็ดรถด้วยครับผม ปีละ500 บาท ถูก นี่ก็คือผม ดูลองดูแบบนั่นก่อน นี่มันก็จะเป็นแบบรถที่เน้นความสบายนะครับ ให้ พื้นที่เยอะๆจะได้นอนได้ทำอะไรได้นะครับผม เนี่ยฮะผมก็จะมีของทั่วไปของผมอ่ะ ก็ เนี่ยนะฮะที่ผมจะเตรียมติดรถไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับรองเท้าสตั๊ด แล้วก็ กระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เพราะผมเป็นคนที่แบบ หน้ามันผมต้องซับแบบเป็นประจำอะไรเงี้ยครับผม แล้วมีหน้ากากอนามวยนะครับผม <laughs> แล้วก็ ขนมของกินอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีหนังสืออะไรเงี้ยที่เอาไว้อ่านด้วยอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งก็ไม่ค่อยได้อ่านครับเพราะว่า เดี๋ยวเสียสายตาครับเล่นโทรศัพท์ดีกว่า ครับแล้วก็มีแว่นตา มี ผ้าหมอนนะผ้าหมอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมผ้าหมอนก็จะเอาไว้เวลาที่มัน นั่งแบบ หรือจะนอนแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับผมก็สามารถทำได้เลยในรถอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมสามารถใช้ชีวิตในรถได้แบบ ไม่ต้องกลับบ้านได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ผมสามารถอยู่ได้เลยแบบ เป็นอาทิตย์นะครับ อ๋อ โอเค ครับผมและนี่ก็ <laughs> แสดงให้เห็นว่าเราสามารถ มีพื้นที่จริงๆเพราะว่าสามารถซ่อนควายได้ทั้งตัวเลยนะครับอยู่คนครับคน
คนครับคน
ครับผมก็เพื่อนผมเองนะครับก็เราก็จะพกติดตัวไว้เพราะว่า
ครับ
มีเพื่อนอยู่ที่ไหนเราอุ่นใจนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่เราทำวงดนตรีกันด้วยชื่อวง
ใช่
Bad Baboon เนี่ยนะฮะ คือ ผมด้วยความที่ผมเป็นมือกีตาร์ผมไปไหนแบบผมโชว์คนเดียวผม โชว์เพลงของวงไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็ต้องพกนักร้องไว้ด้วยที่ไหนเราจะโปรโมทเพลงเงี้ย
ปุ๊บมาเลย
เราสามารถแบบมาโผล่มาได้เลยครับผมไม่เชื่อลองดูนะฮะ แล้วแบบ อยากฟังเพลงอับดุลจังเลยได้ครับผม one two three four
อับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยทำอะไรตอบได้อ่ะ
พอละ ประมาณนี้ฮะก็อันนี้
กูไปได้แล้ว
<laughs> ฮะ
<laughs> ยังอยู่อ่ะ
เอ้ยอยู่ก่อนอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ เก้าอี้นะฮะที่เอาไว้เวลาผมไป ที่ต่างๆออกกองหรือว่า ไปถวายสังฆทานอย่างเงี้ยฮะถ้า
คุณเข้าวัดได้เหรอครับเนี่ย
ฮะเข้าวัดคือด้วยความที่ผมแบบเข่าผมไม่ค่อยดี
อ๋อ
ผมก็จะไม่สามารถนั่งได้
ต้องเอาเก้าอี้ไปด้วย
ก็เก้าอี้ไปด้วยใช่ครับผม ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับรถครับขออีกสักฮาหนึ่งเพื่อน
อะไรนะ
ไปก่อนนะไปก่อนนะหัวโขก
ไป ผมไปกันนะครับ
นี่
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ